รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 12 สิงหาคมนะครับน้องครับ วันนี้ผมพาเจ้ามดแดงนะครับ ออกหมายสามกุกห้อยนะครับ หมายตรงนี้นะครับ เป็นนกเหนียวมากเลยนะครับ ผมมาตั้งหลายครั้งแล้วนะครับ เขาจะอยู่ในนู้นนะครับพี่น้องในดงในสวนมะพร้าวตรงนู้นนะครับ ผมจะเข้าไปตั้งข้างในนี้นะครับ พี่น้องครับ นะครับ ก็เอาคลิปมาฝากกันนะครับ พี่น้องครับมาลองดูนะครับ ว่านกสามกุกห้อย วันนี้นะครับ จะลดความเหนียวลงหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับ จะมาเข้าร่วมเจ้ามดแดงหรือเปล่านะครับ มาครับพี่น้องครับ ตามไปดูกับผมนะครับ ผม ครับพี่น้องครับ เหนียวมากเลยนะครับหมายนี้นะครับ ก็คงต้องเก็บนะครับพี่น้องครับเพราะว่าผมตั้งมานานแล้วนะครับ มีนกมาขันอยู่ไกลๆนะครับแต่ไม่เข้าร่วมนะครับ หมาย3กุกห้อยนะครับตรงนี้นะครับ เสียดายนะครับ ผมต้อง มาวันหลังอีกนะครับ แต่ยังไงก็ตอนบ่ายๆนะครับผมจะออกไปอีกทีนะครับ กลับบ้านไปมดแดงไป มันเหนียวไม่ยอมลงนะครับพี่น้องครับ ไปลูกไป เอ๊ะ ผมไม่อยากกลับเลย เอ๊ะ เหนียวมากนะครับพี่น้องครับ ก็ ต้องยอมแค่นี้นะครับ หลังจะมาตามใหม่นะครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องครับ จะมีเสียงรถนะครับ ครับวันนี้ก็เหนียวจริงๆนะครับพี่น้องครับ ไม่ยอมเข้าร่วมนะครับผมให้เจ้ามดแดง เรียกนะครับทั้งเรียกทั้ง ทุกอย่างนะครับ ก็เหนียวสมชื่อนะครับนกที่ดีๆก็อย่างนี้นะครับพี่น้องครับ ยากมากเลยนะครับ เราต้อง พยายามอย่างหนักนะครับ ครับสำหรับวันนี้ ก็คงต้องยอมก่อนนะครับเพราะว่าเวลาก็ นานมากแล้วนะครับผมตั้งมาเป็นชั่วโมงกว่าแล้วนะครับก็ไม่มี นกมาร่วมนะครับน่าจะเสียงอยู่ไกลๆนะครับผมอยู่ ข้างนอกนี้ได้ยินไม่ชัดนะครับพี่น้องครับ ว่าตัวสามกุกห้อยนั้นมา ขันสู้หรือเปล่านะครับพี่น้องครับ ครับขอบคุณมากมายนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YS นกเขาใหญ่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อนกเขาใหญ่นะครับช่วงนี้ชมนกต่อดินไปก่อนนะครับพี่น้องครับเพราะว่านกพะเนียดจะหมดง่ามผม ได้เข้ากรงเพาะนะครับ ก็คงต้องชมนกต่อดินไปสักพักนะครับเดี๋ยวผมจะหัดนกพะเนียดอีกตัวนะครับผมเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับ ครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณนะครับขอให้พี่น้องท่านมีความสุขนะครับในวันแม่นะครับผมขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขไม่เจ็บไม่จนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ